พบกันเช่นเคยครับในตอนเย็นครับผมเช่นเคยฮะผจก.ทางร้านโชคชัย smartphone ตอนเย็นนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นฮะลดเงินดาวน์ให้กับลูกค้า ในส่วนที่รุ่นที่จะมาแนะนำก็คือ Redmi Note 14 Pro 5G กับ Redmi Note 14 Pro Plus 5G ครับผมตัวนี้ 11,990 บาท Note 14 Pro 5G ฮะลูกค้าดาวน์ 20%ดาวน์อยู่ที่ 2,000 กับ 700 บาท แต่ร้านช่วยลดเงินดาวน์ให้ลูกค้า 1,000 กับ 500 บาทเท่ากับว่ารุ่นนี้ลูกค้าจ่ายอยู่ที่ 1,200 บาทครับผมและในส่วนของรุ่น Note 14 Pro Plus 5G ฮะ 14,990 บาท ลูกค้าดาวน์อยู่ที่ 3,300แต่ร้านลดค่าเงินดาวน์ให้ 1,800 บาท เท่ากับลูกค้าจ่ายอยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นครับ เท่านั้นยังไม่พอฮะถ้าลูกค้าไม่อยากดาวน์ก็ไม่เป็นไรฮะร้านลดให้ครับผมลดให้แล้วก็จะมีของแถมให้ด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะฮะเป็นหูฟังบลูทูธจากนี่เลยฮะแล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธจากนี่เหมือนกัน หรือเลือกระหว่างเครื่องดูดฝุ่นของมีแท้เลยนะครับ มูลค่า 2,990 เหรียญตัวนี้ครับแต่ที่ฟรีไปเลยถ้าลูกค้าไม่อยากดาวน์ก็มีของแถมพิเศษให้รีบๆกันนะครับสินค้ามีจำนวนนะครับผมขอบคุณมากนะครับ